บ่ บ่อะ บ่อะ เดี๋ยว นี่ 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 นี่แม่ หิวหญ้าแล้ว ตาไปเกี่ยวให้มาอยู่ ถ่าตาก่อน แห้งแล้ง แห้งแล้ง บ่มีหญ้าเลยพี่น้อง ต้องไปเกี่ยวหญ้ามาเลี้ยงงัว จะตัวจะจ่อยเด้อ โอ้ หิวหญ้า ถ่าตากันลูก
บาดเลี้ยงไปเกี่ยวหญ้าอยู่ หัวเลี้ยงไปเกี่ยวหญ้าอยู่
หัวเลี้ยง อัมเบมโบ แม่กินตีนจ้ะละ
โอ้ย
อัมโบ อีเขียว
แม่มันยังกินฮอดบักแปง
ยังบักแปง แม่ นี่ปลาหยาได้ใช่ หยาเขียว เขียวเอ้ย เขียว โอ้ย มาแมงกินหัวเจ้า
แม่งคักเลย เขียว เขียว
เอ้ย เขียว เขียว อัมโบ อัมโบ แม่ อัมโบ โอ้ย ยัง อัมโบ อัมโบ
ขาดก็ตีนี่นะ แล้วก็แม่มันหยังเนาะ
อีกาแฟอีสางัวกินฮอดข้าวโพดบัดทีนี้
ต้องแยกสิลมฟาดหัวดีไหม นี่จะเรียกเล่นนะเห็นบ่เนี่ย
เอามีสามตัว อ่ะ แฝด อีกตัวหนึ่งนี่อ่ะลูก
แฝดสาม
แฝดสาม เอานี่อ่ะ บ่กินได้แม่
จักหมาจักงัว
อีกาแฟอย่ากัดน้องเด้อลูก
น้ำกินฟองนี่
บ่กินได้ละงัวหน่อยแม่ บ่กินดอก แม่ลูกผู้ใดนี่คือคนหูได้แม่เนี่ย นี่
อีเขียว เหมือนมันเจ็บตา บักสอง บักสองกับบักสาม อีหนึ่ง อีสอง อีสาม
เสียหยังเก็บตายซื้อมาหยัง หือ มันซื้อมาหยังแม่เนี่ย สามบ่ มันคือเรื่องง่ายแท้ ครับ หลาเก็บตาติ ยายซื้อเบิ่งซื้อยาให้บักหลาแม่ แม่ตามันเก็บตัวน่ะแม่ อ่ะแม่รถล้ม ล้ม เอาดันมา เอา เกา เกาครับ ผมชอบเกาครับ เกาให้ผมหน่อยครับ เร็วครับ ครับ ครับ เกาครับ เกาให้ผมหน่อยครับ เบื่อไอ้เขียวเว้ย เกาให้ผมหน่อยครับ ผมก็ชอบเกานะครับ เขียว ไอ้เขียวจะหม่นมาทำไมคะลูก อีเขียวบ่ยอมไปไส อีเขียว ตาใกล้มาแล้วลูก โอ้ย เอาเอิ้นตาแล้ว เอิ้นตาแล้ว เออ เอิ้นตา ตานั่นมาแต่เนาะ ลาหิวหญ้า เอิ้นตาแล้ว เอิ้นตา ตาเลียน ตาเลียนเอ้ย เออ ตาเลียน เด้ มันตาเลียนบ่นั่น กาแฟจ้า ป๊อก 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 อันนี้ ห้าม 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 ขอก่อนจ้ะ ขอก่อน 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 เร็ว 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 ขอก่อน เร็ว ขอก่อน อ่ะ ขอจ้า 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 แม่ แม่
ฮะ ติ้วสุดยอด เก็บออกตะเวนหัว มันสิอ้อมหอย สิบ่ติ้วก็ได้
ไอ้ป๊อก ไอ้ป๊อกมาเลี้ยงวัวนะคะ วันนี้ไอ้ป๊อกกับ
ฟองหมดฝาค่ะ
ไอ้ดุกดิก ดุกดิก
เออ ฟองสักสีตา
กาแฟจ๋า ดุกดิกค่ะ ดุกดิก ดุกดิก หมูปิ้ง หมูปิ้ง ใส่หมูปิ้งเด้อ หมูปิ้งไปใช้แล้ว ไอ้หมูปิ้ง หมูปิ้งไปแล้ว ไอ้ป๊อกค่ะ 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 ไอ้ป๊อก ป๊อก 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 ดุกดิกค่ะ ดุกดิก ดุกดิก ดุกดิกค่ะ ดุกดิก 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 แปรงฟันหน่อยนะคะ แปรงฟันหน่อยนะคะ ดุกดิกค่ะ ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มแฉ่ง ยิ้มแฉ่ง ยิ้มแฉ่งลูกค่ะ วันนี้เรามาเลี้ยงวัวนะคะ นะคะ เรามาเลี้ยงวัวนะคะ อันนี้เนี่ย ไอ้ป๊อกค่ะ ป๊อกขอมือหน่อยค่ะ ขอหน่อย เร็ว หืม มามามาปอกมันกัดติละมามาบุญรอดบุญรอด เร็วเร็วเร็วไปไปไปแล้วอีบุญรอดเด้อ ไปเร็ว ผู้ใดตดหมาคือคน ฮะแม่จะตดบ่ ปอกมึงตดบ่ปอก หืคือเขี้ยตดหมานี่ล่ะ แสดงว่าหมาตด <laughs> ปอกมึงนางไก่กูแล้วมึงตดใส่กูนะปอกมึงเนี่ยหืหืหื นั่นมันตาเลียนบ่ เห็นบ่ หมาก็จำเส้นรถอีพ่อได้บ่ไปไกลๆมันก็จำได้บ่ ตาเลียนก็นานมาแต่ว่าง้อหิวหญ้าได้ตาเลียนเอ้ยตาเลียนไปเกี่ยวใส่นอ ง้อหิวหญ้าแล้ว อะไรอะ อะอะอะ อีนี่กินแล้วอะ
ไหนว่าหน่อยแม่
อะไรอะจำปาอะอ้อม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  อ้อมอ้อม เอาเหยียดอีนี่เหยียด
อ๋อนี่สิพ่อเลยกันสอน เออ
ลงน้ำมันค่อยลงน้ำ เห็นบ่ค่อยลงน้ำ อู้ ลายเห็นค่อยลงน้ำอืม อืม มันค่อยลงน้ำค่อยลงน้ำเร็วๆ โบ เออ อย่าไปรอง่วงกันนะ ว้าวอะ
ตอนนั้น มันไปอยู่เด้นี่มันเศร้าเกี่ยวกับว่างคนสิตาย
แม่จะเก็บน้ำหอมนี่
เออไปโลดไปโลด
มันแง่หยากินมันก็
โอ้จะทุนน่ะอดซ่อนเอองามคักเนาะหยาอีพ่อแม่พุ่นน่ะเอ้ย
หาบ่มีดอกในโลกนี่มองเดียวนี่ เที่ยวกิน
ฝันว่าเลขออก71
ผัวกับเมียขี่รถลอยอยู่ก็ไปเอาหญ้ามาใส่กัน หรือใส่ก็มืดดอกว่า แต่ว่าขาด ผมไปทั้งวันยังไม่ได้หญ้าเลยไข่ไม่ได้ไข่กระเมียง
เอาคือเจ้าเนาะ
เจ้ามาจากไหนตากันไม่น้ำมันนีลาจังดอก กูก็เรื่องเงี้ยยังมาถามกูว่า
มันซ่อนเนาะมันซ่อนหญ้า
คันคุ้ยนี่
มันกูหูจัก
ปานใส่ผมเชื่อรถหมดแล้วมา
แก กูหูจักคนเบิดมองไหนมีหยังเขาก็บอกกู
ไปเอาหันเด้ออ้ายติ
เออผมจะ
เสียบคักมาแล้ว
แถวเด้อมองหันมองนี้เขาบอกไปซุ่มซี่ซุ่มหาเจอยาฉีดเขาบ่รู้ดิ
แม่น
อันนี้เขาบอกเนาะ
ไปเอาหมองมาหัวมาให้ว่าคนกินบ่ตายก็จ้อย
บางแรง
กินไปนี่บ่อัมโบ อัมโบอัมโบอัมโบกินไปนี่จ้ะ อัมโบ ป๊อกป๊อกป๊อกพี่บ้าเอ้ยป๊อกพี่บ้าเอ้ยป๊อกพี่บ้าเอ้ย ป๊อกพี่บ้าเอ้ย ป๊อกพี่บ้างัวตับดากวะเนอะ ป๊อกอย่าโดดเสือขาวแม่ อย่าโดดอย่าโดดอย่าโดด อย่าโดดอย่าโดดอย่า
น้ำหนักหลายที่สุด
กินแล้วนะคะ ครับอย่าเอาซ่อนค่ะดู เนี่ยเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวอ่ะ ไปพุ่นไปพุ่นอย่าแย่กัน อ่ะ เขียว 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 อ่ะ อ่ะ กินไหม ดูไปแย่ยังกินกันเฮ้ย ให้กินเร็ว เออ อิ่มแล้ว สาม สองตัวอิ่มแล้ว สามตัวน้อยอิ่มแล้ว เร็วๆ ที่แย่งแม่กันนะ เอา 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 เออ ที่เขาแย่กันกินอยู่ บ่มีกินแล้วบ่มากินได้บัดยายเพิ่นก็บ่ไปพ่อ พี่เขียวแย่งยันหมู่ ว่าหน่อยอิ่มแล้ว ตาเมื่อยแฮง ฮ้อนเนาะ เขาเจ้าไถเตรียมดินอยู่ ไปกินเอา ทั้งรถเลยบัด อร่อยไหมคะ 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 อร่อยจังค่ะ อร่อยไหมคะ ฮะ หนูกลัวเหรอคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ คัน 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 อ่ะ เกาให้หนูหน่อยค่ะ อ่ะ เกาให้หนูหน่อยค่ะ อ่ะ เกาให้หนูหน่อยค่ะ อ๋อ สบาย สบายค่ะ เกาให้หนูหน่อยค่ะ เกาให้หนูหน่อยครับ เกา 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 เกาอีก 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 เกาอีกครับ เกาอีกครับ ว้าย ฟินครับ ฟิน บอ ฟินครับ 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 ฟินครับ